กูชอบดูนะเว้ยแบบชอบแบบดูถึงยายถึงบ้านอะไรไม่รู้อะ
โอ้โหพี่พอเถอะ
สม สมบัติ
ไม่เอา
เออ
ไม่เอาไม่เอาโอ้โหไหนพี่สตรีมโอ้โหในช่องบินหรอ
สมบัติผัดกันชมไงไม่เคยได้ยินเหรอ
มาวัดกันหน่อย
ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่
สมบัติผัดกันชมอ่ะ เอามึงจะจี้จ้าเอาเมียมึงนะ
<laughs> โควิด
สนามรบก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
หายได้พี่ อ๋อ
อยากชนะเหรอ ฝันไปเถอะ
เฮ้ย เอามัน ผมเดินมาทำไมเนี่ย
กูเห็นอ้อยกูนึกว่าทาตานเนี่ย
เอ้ย
ถ้ากล้าก็เข้ามา
ไอ้เหี้ยลิปโป้ต้นเกมก็ไม่ได้เก่งนะ
มันต้องรออันติพี่ถึงจะเถียงได้
โอ้
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สู้ข้าไม่ได้หรอก
เฮ้ยโอ้โหพลิกโอ้ยพลิกสองเลยพลิกสองตัวเลย
โอ้โหพิกเกอร์สอง ไอ้เหี้ย
เหี้ยพลิกสองเลยอ่ะ
แล้วมันกดพร้อมกันด้วยนะ
มึงมาด้วยกันปะเนี่ย
เข้าเลยเข้าเลยเน็ตเข้าเลยเข้าเลย
กูเชื่อแล้วว่ามึงกดหายอ่ะฟิกเกอร์พร้อมกันเลย
<laughs>
มาวัดกันหน่อย
มึงให้กูถ่ายบ้าง
อเลเตอร์มีจับวะ
กูได้อยู่กูได้อยู่รออยู่เอาว่ามึงได้จากนอก อ๋อเดียวอ๋อเดียว ไม่ได้เนี่ย โอ้โหยันแม่จับกู โอ้โห กูเบื่อว่ะจับสองเนี่ยไม่ชอบเลย เชี่ยแม่งจับสองเลย
แอปอะไรพี่
สนามรบก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
อืม เฮ้ยเฮ้ยผมตาย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่กระโดดโดด ตันสวย ปลาผมไปด้วยเดี๋ยว
กูกลับ
สวย
ถ้ากล้าก็เข้ามา สู้ข้าไม่ได้หรอก
กูเกลียดว่ะเจอลำกับคาแรคเตอร์พร้อมกันเนี่ย
อยากชนะ
เยี่ยมทาตานปะเนี่ย โอ้ยมา โอ้ยตกเครื่องอีกแล้วตกเครื่องอีกแล้วโอ้โหจับกูด้วย ล่าสุดจับโลมแล้วอ่ะ
ตายซะ
โอ้โหแม่งรับอีกโอ้โหแม่งจับอีกเฮียจัด
มาวัดกันหน่อย
โอ้โห
หลบไปข้าจะเดิน
อะไรเนี่ยมาดูเลย
แน่จริงก็เข้ามาสิ
โอ้ยจับกูอีกแล้วโอ้โหแล้วจับสองต่อเลยเฮ้ย
ถ้ากล้าก็เข้ามา
ไอ้กูหมดแรงไงกูไม่มีคำจะพูดต่อไอ้เหี้ย โอ้ แบกเลยอ่ะกูสภาพในกูไม่น่าไหวต่อแล้วไอ้เหี้ย จับมึงไม่จับ กูไม่คิดว่ามันจะแบบจับสองมึงก็ใจว่าไอ้เหี้ยจับกูก็ตายเลยเนี่ย
สู้ ไม่ได้เหรอ
เดินห่างจากกันด้วยนะพวกมึงเนี่ย เดินไปดูโอ้เลยไปดู
โคตรจนเลยไม่ได้คิว
เฮ้ยเว็บล่างล่างแตกกันนะ
บัฟแดงพี่บัฟแดงให้ผมหน่อย
อยากชนะเหรอฝันไปเถอะ
อืมโอเคครับ โอ้เรียบร้อยตาย
หลบไปแม่จะเดิน
เฮ้ยระวังมันจับ
อ่า ไม่ได้คิวเลย
อยากเกี่ยวเวลามึงมาป้อมล่างเลย จับกูอีกแล้วต้องจับกูอีกแล้ว
ผมต้องรอของยาวเลยว่ะ
อืมรอแบบ
รอกูก่อน มึงร้อยมันจับกูก่อน
แน่จริงก็เข้ามาสิ
จานกูจับแล้ว โอ้แล้วจับสอง
สนามได้แค่นี้เหรอ หลบไปแม่จะเดิน สู้ข้าไม่ได้หรอก
นี่ไง ทันพี่ทัน ตาย
อุ้ยอ้อย อ้อยอีกแล้ว
พี่อ้อยอ้อยมา
แม่จะเดิน
ตายละ
ตายปะน่ะ
ผมไม่ได้ลงไปนะรู้สึกว่าลงไปแล้วมันทำห่าอะไรไม่ได้เลย
อยาก
โอ้ย เขาจะตายหมดแล้วอ่ะโอ้โหเรียบร้อย เฮีย ร้องอะไรขนาดนั้นนะพวกมึงอ่ะ
พี่ดันบนแต่ผมดัน กลาง ทันไหมวะ
แตกเลยเลสเตอร์อยู่นู่น
ไม่แต่โอ้โจ๊กเกอร์โอ้โหกันกันดีเกิน
ก็เข้ามา
เออ
แน่จริงก็เข้ามาสิ
พี่โดนปิดนั่นน่ะ
ได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเอาดูเลือดเฮ้ยเอาโอ้โหลืมดูจอตัวเองเลย ลืมดูจอตัวเองพี่ผม ดูโดน
โอ้โห
อ่าเรียบร้อยโดนจับ
เล ย
<laughs> พี่ล่างสาม ต้องไล่บนแล้วแหละ
เอ้ยกูหัวร้อนแล้วว่ะ เจ๊ดูจากสถานการณ์แล้วกูน่าจะหัวไหม้ในเกมนะ
โอ้พี่ดูสกอร์ฟาร์มด้วยเฟี้ยวอ่ะ
คือมันไม่จับ mage กับ carry แล้วอ่ะไอ้เหี้ย
สู้ข้าไม่ได้หรอก
แค่พี่เดินผ่านมันมันก็จับเรา
เหี้ย แล้วคือแบบจับทีละคนเลยอ่ะ
มันไม่คิดอะไรแล้วอะแบบใครเดินผ่านกูกูตายอะไรเงี้ย <laughs>
โอ้โหนี่ยังไงกดพอดีไม่ไล่เฮีย
ฝันไปเถอะ
มึงดูดิกูแทงนะเนี่ยไอ้เหี้ย กูแทงไอ้สัตว์ โอดีฟายมันช่วยล้างได้อะ มันล้างได้อะ กูไม่ใช่นักแข่งไอ้เหี้ย
ได้แค่นี้เหรอ
โอ้พี่มีตัวไปซ้อนอีก ปล่อยเถอะ เชื่อผม
มึงไม่ต้องเรียกอะไร ไม่ต้องเรียกอะไรเตอร์เรียกพระเจ้าเนี่ย กูไม่ไปแล้ว กูดันป้อมแล้วไอ้เหี้ย ไม่ ไม่ ไม่เล่นไฟแล้วทำตีน เอาเลยเอาเลยเอาเลยเนี่ยลูกพี่เอาเลยเอาเลยเออเออ กูแค้นจัดเลยกูแค้นจัดเลยตัวเนี้ย
อย่ามัวลีลา มาจบเรื่องนี้กัน
อ่า รอดู
ตบมือตบมือ
กูถอนหายใจยาวๆเลย
สนามรบก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
มาหน่อยพี่มาหน่อย แอบจังเลยนี่ตาย เรียบร้อย
แม่จะเดิน
เฮ้ยพี่โจ๊กโจ๊กหมู โจ๊กไก่โจ๊กโจ๊ก
ไปแม่จะเดิน
อุ้ยอุ้ยแรงจังวะ อู้อู้ว้าว โอ้โหแรงจริง แรงจริงอะไรจริง ตีตี
อืม
ไม่รู้ว่าผมไปแล้ว damage เลือดน้อย
มึงเชื่อ มึงเชื่อยังอ่ะว่ามันจับใครมึงเชื่อยังอ่ะ ไอ้เหี้ย ป่าอยู่ใกล้ๆแท้
สู้ข้าไม่ได้หรอก
ๆสัตว์ แล้วกูเจอหน้ามันบ่อยที่สุดอ่ะ
มาวัดกันหน่อยสิ
โอ้โห
เดี๋ยวก็ตายหรอกดิมโบ
ได้แค่นี้เหรอ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง เอ้ย เฮ้ยเป็นไงพี่มันไม่กล้าลงน้ำอีกกับผมแบบมันเห็นผมแบบเลือดเยอะอะไรเงี้ย เอ้ยเอ้ยตายแล้ว <laughs> โคตรเยอะเลย
ฝัน
บินบินพี่เหลือพี่คนสุดท้ายแล้วนะ เอื้อเรียบร้อย
กูท้อไอ้เหี้ย
ไอพี่ มาตีบ้านแค่สองตัวนะทันทัน สามละ
อย่ามัวลีลา
คิดถูกแล้วที่ถอยอู้ กลับบ่อเลย
จริงก็เข้ามาสิ
อ้ายท้อใจว่ะ ไม่รู้จะเอาตัวไหนมาเล่นละ ครับคงไม่มีใครเข้าไปหรอกนะพี่จริงนะ คงไม่มีใครเข้าไปแบบแล้วกระโดดเข้าไปโดนจับอะไรเงี้ย
ถ้ากล้าก็เข้ามา
มันเอาหมดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ลิโป้เอ้ยเอ้ยสี่ห้าได้พี่สี่ห้าได้ผมมา
แน่จริงก็เข้ามาสิ
โอ้โห
อ่าเรียบร้อย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย อ่าเรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โจ๊กเกอร์โคตรแรง อืมอืมเจ็บไปทั้งหัวใจ
โอ้โห
ตาย
ใครก็ได้อะที่ไม่ใช่กูอ่ะ
สู้ๆพี่ผมเป็นกำลังใจให้
จับใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูอ่ะ
มาวัดกันหน่อย
ตัวบัตรไลดี้ยังอยู่เว้ย
อีกสักพัก กูจะออกเกมไหมไอ้เหี้ย ป่วย
โอ้โหตายเถอะพี่ผมยอมแล้วผมมอบแล้วพี่ ผมมอบแล้วดู ไม่ มาจับแล้วพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลยมาจับผมแล้วผมเสียทุกอย่างให้พวกพี่แล้วพี่ต้องทำให้ได้พี่ต้องพลิกเกมพี่คือ ผมเป็นผู้เสียสละที่ดีเว้ยพี่
เหี้ยดีนะที
อย่างน้อยผมก็ได้ป่ามันมาหนึ่งตัวมันผม skill dash หลบได้เมื่อกี้
แต่ก็
วิลาตามมันก็ไปไม่เป็นแล้วลิปโป้
สู้ข้าไม่ได้หรอก
ตายแห้ง เราจะไม่ทิ้งกันดิพี่ โอเคคีปเอา dark พี่เอา dark
แต่ไหม
เฮ้ยไม่
อยากชนะ
ของแรพี่
ฝันไปเถอะ
มึงจะพากันชน เรียกชนช้างกันเหรอ ชนช้างอ่ะชนช้างอ่ะงาชนงา มึงบอกเปิดได้กันดูเหี้ยมึงนึกว่าชนช้างไงแบบ
กลิ่นของชัยชนะ
งางวงชนงวงไอ้เหี้ย
อย่าหาทำ
สายเหลืองนี่ป่าไอ้เหี้ยไม่คุยกับมึงแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่ล่าง
แค่นี้เหรอ
ไอตัวนี้ผมเอาอยู่เดี๋ยวผมกลับเอง ตัวนี้ผมเอาอยู่
โอ้โห
แน่จริงก็เข้ามาสิ
เฮ้ยพี่จะตายหมดกันเหรอ ไม่เอานะ ไม่เอานะ อ่า
กูคิดว่ามันไม่มีจับไอ้เหี้ย
เรียบร้อยหมด
โอ้ จบแล้วอันนี้จบจริง
กูคิดว่ามันไม่มีจับ
โอ้
กูคิดว่ามันไม่มีจับไอ้เหี้ย
ไป7 วิ7 วิทันอยู่ สี่
เฮ้ยทันปะวะ
สาม สองหนึ่ง ทัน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 
โอ้โหเลเตอร์
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่บ้านบ้านกระโดดกระโดดกระโดดอื้ออื้อ โอ้ยเหี้ยกูใจหาย เอ้อ ทำไมใจมันหายอย่างนี้วะ
หยุดเลย มึงหยุดเลย
ไอ้เหี้ยกูคิดว่ามันไม่มีจับไอ้สัตว์ ไปกลัวเพื่อน ได้เรื่องอยู่
ได้หายแวบ
นี่โจ๊กไม่กล้าเล่นกับกูเลยอะ
นี่ไงนี่ไงตัวฟาตาเน่าตาย ตาขาด
หลบไปแม่จะเดิน
โอ้ยแล้วเหลืออยู่สองตัว
ถ้ากล้าก็เข้ามา
แยกดันแยกดันเพื่อนแยกดัน
มาวัดกันหน่อยสิ
ได้กลางไหมเนี่ย นั่นไง นี่ไง โอ้โห อะไรวะ โอ้โห2-6ไม่ตายเถอะฟาร่าไปพี่ที่ไปตีดาร์กเลยด่วนเลย ทันทันทันอ้อยยังไม่เกิดพี่ทัน เฮ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว มาแล้วมาเต็มเลยพี่มาเต็มเลยสี่ตัว
หลบไปแม่จะเดิน
โอ้ฟิกเกอร์ใส่ได้ปะ ลิปโป้ตายปะ เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ ออกอะไรดีว่าที่มันจะช่วยไม่ให้ตาย เยี่ยม พี่เลเตอร์จับแล้วเออ
อืม จับกูได้จับกูดีส้นตีน
ก็เข้ามาสิ ตายซะ
โอ้ยกูหัวร้อนไอ้สัตว์
อ๋อ
มึง มันไม่จับกูสักวันมันจะเป็นไรปะวะ
กำลังมากำลังไป
ก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
โอ้ยพี่ผมลากมันมาด้วยพี่ผมเอาของฝากมา
กลิ่นของ ชัยชนะ
ผมเอาของฝากมาด้วยพี่ <laughs> เรียบร้อย เกลียดว่ะเว้ยโดนโดนโดนไว้น่ะ กิบกลาง โอ้
ก็เข้ามา
ผมไม่รู้ว่าผมจะออกอะไรแล้ววะแม่งท้อว่ะ โจ๊กเกอร์ซ้ายพี่ เฮ้ยเฮ้ยอารัมฟิกเกอร์ไปแล้วอารัมฟิกอ๋อเรียบร้อย
อ๋อ หลังก็มาจับกูเฉยเลย
มาวัดกันหน่อยสิ แค่นี้เหรอ แน่จริงก็เข้ามาสิ
ดูอ้อยตอนแรกผมเห็นอ้อยออก damage ตอนนี้เริ่มออกของแข็งเรื่อยๆแล้ว
โอ้กูอีกแล้วไอ้เหี้ย
แน่จริงก็เข้ามาสิ
ไอ้กีบไม่เข้า เมื่อกี้มันไม่เข้าพี่กูแทงป้อมหาง โอ้ยเหี้ย ที่กูไปโดนจับไอ้สัตว์ เหี้ยสัตว์เลย เอายังไงป่ากูขนาดที่เท่าไหร่วะนะ
นี่ต้าดู damage กูนี่20%
โห damage กูว่า8%น่ะ
โอ้ที่
ยังไงอะนะป่ากูยังไงอะนะ
จริงจบแล้ว